สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เย้ยคลิปเสียง เรืองไกร เย้ยคลิปเสียงไร้น้ำหนัก เห็นข่าวยังสงสัย แถลงตื่นเต้นอะไร เรื่องนี้ต้องดูยาวๆ เรืองไกร เย้ยคลิปเสียงไร้น้ำหนัก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เห็นข่าวอดสงสัยไม่ได้ จะแถลงตื่นเต้นอะไรกัน แนะกองเชียร์พิธา ศึกษาข้อกฎหมาย เรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆ หลังรายการข่าวสามมิตินำคลิปเสียงบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นของ ITV มาเผยแพร่ โดยหนึ่งในใจความสำคัญของการประชุมดังกล่าว คือการระบุว่า ITV ไม่ได้ทำสื่อตามวัตถุประสงค์ ซึ่งไม่ตรงกับเอกสารการประชุมที่มีการนำมาเผยแพร่ก่อนหน้านี้ วันที่ 12 มิถุนายน 2566 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ผู้ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบการถือหุ้น ITV ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดต นายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกล ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้สัมภาษณ์ระบุว่า เรื่องดังกล่าวไม่ได้หมายถึงการบันทึกการประชุมเป็นเท็จ แต่เป็นเพียงการจดที่คลาดเคลื่อน ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ผู้ถือหุ้นที่ตรวจพบสามารถแจ้งไปยังบริษัทเพื่อแก้ไขบันทึกได้ นายเรืองไกรกล่าวอีกว่า คลิปเสียงที่นำเปิดเผยไม่ได้ทำให้น้ำหนักในการถือหุ้นไอทีวีซึ่งเป็นกิจการสื่อลดน้อยลงไป เพราะวัตถุประสงค์การจัดตั้งบริษัทที่จดแจ้งเอาไว้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหรือยกเลิกไป ยังคงวัตถุประสงค์เดิมอยู่ และคำว่าสื่อ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องรับสัมปทานหรือมีสัญญาร่วมงานกับรัฐบาลเท่านั้น แต่ประกอบกิจการอย่างอื่นก็เป็นสื่อได้เช่นทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เป็นสื่อ หรือรับพิมพ์สิ่งพิมพ์ต่างๆ เหมือนบริษัทวีรักมีเดียจำกัดของกรณี นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ก็มีสถานะเป็นสื่อเช่นกัน ฉะนั้นเรื่องบันทึกการประชุมจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ เห็นข่าวแล้วอดสงสัยไม่ได้ว่า จะมาแถลงตื่นเต้นอะไรกัน จึงขอเสนอให้ผู้ที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ไปเปิดพจนานุกรมคำว่าสื่อ หมายความว่าอะไร มีอะไรที่เป็นสื่อบ้าง นอกจากนั้นในบันทึกการประชุมฉบับเต็มของ ITV มีการรายงานแผนธุรกิจและแผนการทำสื่อรูปแบบต่างๆระบุเอาไว้ชัดเจน ตั้งแต่ก่อนจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่เสียอีก ฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องการเมืองที่มีการวางแผนเล่นงานนายพิธาตามที่มีการตั้งข้อสงสัยกัน นายเรืองไกรกล่าวถึงกรณีกกต.ตีตกคำร้องเกี่ยวกับคุณสมบัตินายพิธาที่ยังถือหุ้นไอทีวีอยู่นั้น ว่ายังไม่ได้รับหนังสือแจ้งจากกกต.
กำลังรอพิจารณาเหตุผลอยู่แต่การตีตกคำร้องไม่ได้แปลว่านายพิธาจะรอดเรื่องหุ้นไอทีวี เพราะกกต.ตีตกคำร้องไปในแง่ที่พ้นระยะเวลาส่งให้ศาลฎีกาแผนกการเลือกตั้งพิจารณาวินิจฉัยเท่านั้น ซึ่งต้องส่งก่อนการเลือกตั้งแต่ตอนนี้กกต.ตั้งแท่นดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายเลือกตั้งสส.มาตรา 151 จึงแสดงให้เห็นว่ากกต.เชื่อเองว่านายพิธาไม่มีคุณสมบัติลงสมัครสส.และรู้ตัวเองตั้งแต่ต้นแต่ยังฝืนลงสมัครซึ่งในความเห็นของตนถือว่าหนักกว่าคำร้องที่ตนยื่นไปด้วยซ้ำ นายเรืองไกรกล่าวทิ้งท้ายว่า อยากฝากถึงหลายคน ที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความดีใจจนออกนอกหน้านอกตาเกี่ยวกับเรื่องหุ้นนายพิธาควรศึกษากฎหมายและเอกสารหลักฐานอื่นๆให้รอบคอบเพราะหลักฐานไม่ได้แค่มีแค่บันทึกการประชุมเพียงแผ่นเดียวแต่ไม่ได้ขัดข้องหากใครจะดีใจ ก็ถือเป็นความหวังอีกเฮือกหนึ่งของผู้สนับสนุนนายพิธาแต่อยากขอให้ดูเรื่องนี้ยาวๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ